นมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
สาธุ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับปู่ถมดินครับผู้ชมครับ ปู่ถมดินว่าฝันดีคักแน่สำหรับงวดนี้ก็ได้ ตั้งแต่มาต่องวดปู่ก็ปล่อยชุดหนึ่งไว้แล้ว แต่ว่าบัดนี้มาฝันซ้ำสมองปู่คือจังไดแบบใด
มาฝันเมื่อคืนเนี่ยประมาณห้าทุ่มเนี่ยฝันแปลกฝันแปลกที่สุดนะฝันแปลกที่สุด
ฝันฝันวางไหนปู่
ฝันว่ามีคนพาไปทุ่งนาไปตามคันนาเนี่ยนะตามไปดูไปดูไปดูข้าวดูข้าวดูข้าวที่เขากำลังจะเกี่ยวนะไปดูตามทุ่งนาทุ่งนานะไปตามคันนาไปไปตามไปเรื่อยๆตามคันนาไปเรื่อยๆไปพบรถปิกอัพคันหนึ่งจอดอยู่อ่อนหัวมุมคันนาน่ะจอดอยู่หัวมุมคันนาน่ะอ่าอยู่คันนาน่ะจอดอยู่หัวมุมแล้วรถปิกอัพคันนี้สภาพกลางเก่ากลางใหม่แล้วรถรถรถดีๆอยู่แล้ว
ครับ
อืมหลวงปู่เลยถามอันคนที่พาไปดูอันอันอันข้าวนะ
ครับ
เขาบอกว่ารถคันนี้บอกหวยแม่นนะเขาบอกนะ
ครับ
อืมหลวงปู่ก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้ถ้ารถบอกหวยแม่นหรือว่าเจ้าของเขาตายบ่หรือว่ารถปาฏิหาริย์บ่สิครับเขาเขาก็เลยพากลับกลับกลับมาที่เดิม
ครับ
หลวงปู่ก็มองไปดูที่หน้ากระจกรถคันนั้นล่ะอ่า
คำว่ากลับมาที่เดิมในการมองที่รถจอดอยู่น่ะบ่ปู่แม่นบ่
จุดเริ่มต้นที่หลวงปู่จะจะจะไปอันทุ่งนานั่นแหละ
ครับ
แต่มันมองไปไปเห็นหน้ารถอันกระจกรถคันนั้น
อืม
มองดูหน้ากระจกรถนั้นรถคันนั้นที่จอดอยู่กลางทุ่งนานั่นนะมันมันเหมือนเหมือนจะมีเลขเกิดขึ้นนี่แหละปึ๊บวับปึ๊บวับรถคันนั้นก็เลยลอยขึ้นบนอากาศเลยลอยมาหาทางหลวงปู่เลยหลวงปู่ก็เห็นเลขสามตัวทั้งเลขสามตัวทั้งเลขสองตัวนะ
อืม
เอฟ ซี มั่นมั่นใจที่สุดเพราะไม่ใช่ไม่ใช่มีคนขับในรถคันนั้นนะเพราะเป็นรถอันที่ลอยอยู่บนอากาศรถปิกอัพนะแต่เลขมันอยู่หน้ากระจกมันนะ
อืม โอ้ เห็นเลขอยู่หน้ากระจกรถ
อ่า
กระจกด้านหน้าวันเถอะ
กระจกด้านหน้า
ครับ
รถคันนั้นไม่แบบว่ารถคันนั้นไม่มีคนขับนะอืมแต่ลอยเข้ามาหาหลวงปู่เลย
ในนิมิตนั่น
ในนิมิตในความฝัน
อืม
ฝันฝันชัดแจ้งหลวงปู่เห็นเลขสามตัวด้วยเห็นเลขสองตัวด้วยแต่วันนี้หลวงปู่ให้ไปก่อนเลขสองตัวอ่าแต่ว่าวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าตอนเย็นจะจะปล่อยให้เลขสามตัวไปก่อน
ครับ
แต่วันนี้ปล่อยเลขสองตัวไปก่อน เห็นทั้งเลขสองตัวทั้งเลขสามตัว ชัดแจ้ง
อืม
อืม
แล้วปู่มั่นใจจั่งใดบัดนี้งวดนี้
หลวงปู่มั่นใจว่าถ้าเกิด ฝันชัดแจ้งลักษณะนี้ถ้าเกิด เลขไม่ออกนี่ก็ถือว่าหลวงปู่หมดบารมีในการก่อสร้างซะ
ครับ
เออหมดบารมีซะ หลวงปู่มั่นใจคิดว่า เลขจะออก หลวงปู่ก็เขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม คือหลายโตแท้บัดนี้ปู่
หลวงปู่เห็นครั้งแรกเหมือนเลขหนึ่งห้านะ
ครับ
พอมามาชิดๆหลวงปู่แล้วเป็นเลขแปดห้านะ
ตัวเห็นคือตัวใดบัดปู่
ทั้งหนึ่งห้าทั้งแปดห้า
โอ้
แต่มามาอยู่ใกล้ๆหลวงปู่มันเห็นเลขแปดห้า
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเห็นหนึ่งห้า
อ่าเหมือนหนึ่งห้าแต่ว่าห้าอยู่ข้างหลัง
บัดรถลอยมาเข้ามาใกล้ๆแล้วเห็นแปดห้า
เห็นแปดห้า แต่เลขสามตัวก็เห็นนะแต่เลขสามตัวขอไว้วันที่สิบห้าจะบอก
ครับ
อ่าวันนี้เอาเลขกันสองตัวไปก่อน
ตัวเห็นชัดเจนเอาง่ายๆว่าตัวเห็นชัดเจนคือแปดห้า
แปดห้าครั้งแรกครั้งแรกเหมือนหนึ่งห้า เลขหนึ่งห้า พอมาใกล้ๆหลวงปู่แล้วเป็นเลขแปดห้า
อืม แต่เก่าคันฝันจังจั่งซี้เป็นตาถูกบ่งวดที่มาปู่รึจั่งใด
ถ้าฝันลักษณะนี้ไปดูข้าวดูข้าวนี่คือเลขเลขมันเข้านะ
เลขสิเข้าแล้ว
อ่าเลขจะเข้านะข้าวข้าวนี่ก็ข้าว อันกำลังพร้อม พร้อมที่จะเกี่ยวได้นะ
พร้อมที่เก็บเกี่ยววันเถาะ
อ่าพร้อมที่เก็บเกี่ยว ถ้าตีความหมายก็ว่าเลขเลขมันเข่าอะล่ะ
เลขมันเข้าคันเว้าเป็นภาษาอีสานเลขเข้าแล้ว
เลขมันเข่า เลขเข่าแล้ว
อืม
งวดนี่ถ้าเกิดบ่ถูกนะหลวงปู่ว่าถือว่าเบิดบุญบารมีหลวงปู่ซะ
ครับ
อืม สร้างเบิดเท่าใดก็เบิดเท่านั้นก็ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ซะ
ศาลาน่ะ
อ่า
สิเซาสร้างคันบ่ถูกงวดนี้
ก็คิดว่ามันฝันแจ้งถึงขนาดนั้นนะ
อืม
เห็นทั้งสามตัวและสองตัวเลขสามตัวก็แถวเดียวอีกด้วย
อืม
เลขสามตัวก็สวยด้วย แต่อย่าโทรมาหาหลวงปู่นะหลวงปู่จะให้ทุกคนนั่นแหละให้วันที่สิบห้า ถ้าเกิดใครจะโทรมาหาหลวงปู่เอออยากทำบุญกับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ลัดคิวให้ก่อนก็ได้นะบุญพาโชค
ครับ
อ่าถ้าเกิดใครโทรมาหาหลวงปู่หลวงปู่ทำบุญกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็ลัดคิวให้ก่อนก็ได้เลขสามตัวนะ
ครับ
อืม ตอนนี้หลวงปู่ให้ไปก่อนสองตัว
อืม ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนี่ล่ะปู่ถูกบ่ถูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะของตัวเลขก็ได้ อืมก็ค่อยเฮ็ดนี่ล่ะคันมีเท่าใดมีน้อยเราก็เฮ็ดน้อยมีหลายก็เฮ็ดหลายไป
บางคนว่าเอาเลขหลวงปู่คือเยอะแท้ไม่ใช่เยอะนะคุณพาโชค
ครับ
เลขสามกับเลขแปดตัวเดียวกันจริตหลวงปู่นะ
โอ
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
้ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอ๋อที่จริงแล้วนี่เรามาตีหนึ่งห้าเนี่ยก็น่าสิเป็นเจ็ดห้าได้
แม่นละ
แม่นบ่ อ่าแต่ว่าแปดห้าเนี่ยก็อาจสิเป็นสามห้าได้
ใช่ละ
เขียนไว้หลายหม้องซื่อๆที่จริงเลขมันตัวอะมันมีแค่สี่หางนี่เท่านี้ ที่เทิงเทิงตัวกันแล้วก็เทิงตัวเด่นน่ะ มีเท่านั้น อืม มันเป็นตัวเดียวกัน ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นี่ ตัวเดียวกันต้องเบิ่งให้ชัดเจนคันเบิ่งจั่งหนึ่งมันคือหลาย เนี่ย นี่เด้ เด้ มีมีตัวกันสองตัวหั่นตัว แม่นบ่ปู่
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันจริตเลขเลขหลวงปู่นี่เลขห้าคือยืนนะ
เลขคันเห็นเลขห้าคือยืน
อ่าเลขห้าอยู่ท้ายนะ
มาแน่
โอ้เห็นชัดแจ้งปานนี้เนาะ อยู่หน้ากระจกนะตัวบักใหญ่ด้วย
คันเห็น บ่
อยู่หน้ากระจกรถนะ
อืม
รถคันนั้นน่ะ ลอยลอยตามอากาศมามาให้หลวงปู่เห็นเห็นแล้วเสร็จเรียบร้อยเขามันก็กลับไปจอดอยู่ที่เดิม
อืม
คิดว่าปาฏิหาริย์ไหมตัวนี้
รถนี่เด้บัดนี้ปู่ คำว่ารถนี่ ปู่มองในแง่ใดคำว่ารถนี่
ถ้ารถนี้หลวงปู่เอาเอาแบบนี้ดีไหมเอาแปดสี่กับหนึ่ง หนึ่งสี่ดีไหม
โอ้คันคันรถนี่ปู่คิดว่าน่าสิรถหลักหน่วย
รถคันหนึ่ง คิดว่า
อืม
เพราะรถเพราะรถคันนั้นเป็นรถสี่ล้อในรถปิกอัพคันนั้นนะ
ครับผม
อ่า หรือว่าจะเอาเขียนตัวเล็กๆแปดสี่ข้างหน้านี่บอกแล้วก็ หนึ่งสี่ข้างหน้านี่
มันสิหลายไปหน้าที่ปู่นี่ มันสิหลายให้ให้ เอฟ ซี วิเคราะห์เอารถไป หรือสิเขียนไว้อยู่บ่
เขียนตัวเล็กๆก็ได้
เนาะเออเอาเอา
อืม
เขียนเขียนไว้จักหน่อยก็ได้ให้ เอฟ ซี เพิ่น ฮะขยับมานี่จักหน่อย
เขียนตัวเล็กก็ได้
หนึ่งสี่
แปดสี่
แปดสี่
อืม
เอา กันไว้จักหน่อย
แต่หลวงปู่เห็นเห็นครั้งแรกเนี่ยเห็นหนึ่งห้านะ
อืม
อืมพอรถคันนี้เข้ามาใกล้ๆหลวงปู่หลวงปู่ก็มองดูจน เห็นกับตาจำได้ว่าเห็นแปดห้านะ
โอ้อืม
เห็นแปดห้านะแล้วเลขสองตัวนะก็เลขสามตัวนี้ขอไว้วันที่สิบห้านะ
วันที่สิบห้า
จะให้ทุกคน ให้ทุกคนให้ เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
แต่อย่าโทรมาหาหลวงปู่นะถ้าโทรมาหาหลวงปู่เออจะโทรมาทำบุญกับหลวงปู่จะ ลัดคิวนี้ก็ ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
อืม คำว่าลัดคิวนี้เออเออทำบุญกับหลวงปู่ไม่ว่ากัน แต่วันที่สิบห้านี้หลวงปู่ให้ทั้งสามตัวและสองตัวที่หลวงปู่เห็นรถคันนี้
ครับผม
อืม
ก็วันที่สิบห้านี่ก็สิได้เน้นย้ำให้พร้อมว่าน่าสิเป็นตัวใดชัดเจน
อ่า
เนาะ เอาง่ายๆว่าถ้า ถ้าเน้นย้ำความชัดเจนอีกที่หนึ่งก็คือวันที่สิบห้าพร้อมสิปล่อยสามตัวพร้อม
อ่า
แล้วก็เน้นสองตัวพร้อม
สองตัวพร้อม อ่า
ว่าชัดตัวใดแน่ตัวใดวันต่อไป
ให้ทุกคน
อืม
อืม ใครจะโทรมาเอาหวยเอาเอาเลขตอนนี้อย่าโทรมานะ
ครับ
อืม จะโทรมาทำบุญนี้โทรมาได้
ครับ
เออโทรมาทำบุญโทรมาได้แต่ว่าโทรมาเอาหวยหลวงปู่ไม่ได้หลับได้นอนดึกดึกเดินเดินไม่ได้พักผ่อนนะ
ครับ
อืม
เอาชัดเจนตัวเนาะปูเนาะ
อ่า
ครับผมเอาขอบคุณปูหลายๆครับ ขอบคุณปูหลายๆ
เอาสาธุ
กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ก็ อยู่ที่วัดปู่ถมดินนี่ครับเพิ่นสร้างเพิ่นก็กำลัง รอเสาอยู่นะครับ เสาหินอ่อนนะครับ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งน่าจะเป็นหลวงปู่เพิ่น เส้นวัสดุอุปกรณ์มาเฮ็ดก่อนเนาะครับเนาะเพื่อรอ ปัจจัยจากโชคลาภในงวดที่จะถึงนี้นะครับ เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นก็อยากแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลย ให้ช่างเร่งมือนะครับใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ก็มากราบนมัสการ กับ บูชา องค์พระ ประธานในศาลานะครับเนาะ ที่วัดปู่ถมดินกันนะครับ กับกก้าวนาไปหลายแล้วนะครับสำหรับ ทางศาลาของปู่ถมดินนะครับ ซึ่ง ก็ได้ งบประมาณมาจากแรงเชื่อแรงใจจากพี่จากน้องจาก ผู้มีจิตใจศรัทธาร่วมบริจาคมาและกับผู้ที่ได้โชคได้ลาภนะครับ บริจาคกันมานะครับ จนได้ถึงขั้น ได้เฮ็ดถึงขั้นขนาดนี้นะครับก็เพราะแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ ผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธาร่วมบริจาคทั้งนั้นนะครับ ได้จากโชคจากลาภเนาะครับเนาะ ซึ่งในวันนี้หลวงปู่เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางสองตัวเด็ดๆให้แล้วนะครับเนาะ ซึ่งวันที่สิบห้าได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็จะลืมวันที่สิบห้าหลวงปู่เพิ่นจะปล่อยสามตัวนะครับ ก็จะลืมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิป เด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่ง วันที่สิบห้าจะเข้ามาตามต่อให้อีกนะครับ ส่วน ในมือนี้เอาสองตัวเด็ดๆไปก่อนนะครับ นี่แหละครับสองตัวเด็ดๆของหลวงปู่นะครับ ก็แปดห้าหนึ่งห้านะครับ ตัวกันก็คือสามห้าเจ็ดห้าแปดสี่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้ไว้นะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากไว้เลยนะครับทางช่อง สนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันนะครับบ่ได้มอมเมาให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ เอาจังไดกะอย่าลืมติดตามวันที่สิบห้าได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อาจจะได้เข้ามาตามต่อตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่ นะครับซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่าจะปล่อยวันที่สิบห้า สามตัวเลยนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ได้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เอากับความลาพาจากพี่จากน้องนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขถ้าเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับถ้า ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ได้นะครับ เข้ามาติดตามเข้ามาชมก็ขอให้ได้นะครับกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวยๆไปด้วยกัน ในงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม